วันนี้เราจะมาสอนวาดรูปนะคะ วันนี้พี่หาดินสอไม่เจอนะคะ จะมาสอนว่าเพื่อจะใช้นี่นะคะ สีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลอาจจะไม่ดีหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ซื้อค่ะวันนี้ฝนก็ตกด้วยค่ะ ทุกคนไม่ได้ยินฝนนะคะ เพราะเรา ปิดหน้าต่างกันแล้วนะคะ จากนี้ก็ใช้สีแดง แล้วก็น้ำเงินม่วงนะคะ ทุกคนไม่เห็นมันมีม่วงเดี๋ยวจะ เอาให้ใกล้ๆนะคะ เห็นไหมทุกคน เห็นปะ ไม่เห็นบอกได้นะ ถ้าวาดไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ ดินสอนะคะ ถ้าใช้ดินสออ่ะมัน จะลบได้ไงคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ดินสอมันก็เลยลบไม่ได้ พี่ดูเสียงเนอไปอ่ะ อ๋อลืมพูดไปนะคะ เดี๋ยว เราจะ ให้ทุกคนอะ มาถามเราได้นะคะ เราจะทำเป็น Q&A ด้วยนะคะ จะถามอายุ จะถามอะไรก็ได้นะคะ แกคะ ถามอะไรมาได้หมดนะคะ พี่ตอบได้ แต่ถ้ามันเป็นแบบเรื่องบางเรื่องที่ไม่ดี พี่อาจจะ ไม่ค่อยได้ตอบเยอะนะคะ พี่จะสุ่มมาละกัน พี่ลืมมากไป ใครเป็นคน ไอเนี้ย แป๊บนึงนะ ทุกคนที่แสงพี่อย่างเงี้ย พี่เป็นคน เคยคนภาคกลางกับภาคอีสานนะคะ เอ๊ะภาคเว้ยออกเลยอะ จะทำเป็นแนวใหม่ก็ได้ อาจจะไม่ค่อยสวยก็ได้นะคะ ใครบอกว่าสวยก็สวยได้นะคะ ไม่ได้ว่าค่ะ ใครไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้กดใจให้หน่อยก็ได้นะคะกำลังใจให้ด้วย ช่องใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะทำต่อไปเรื่อยๆ ถ้าว่างนะคะ ถ้าไม่ว่างอาจจะไม่ทำก็ได้ ทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้วาดรูปแบบไหนก็บอกมาได้นะ แต่ขอให้มี เดี๋ยวจะทำ Q&A นี่แหละ อยากให้ทุกคนมาติดตามช่องเราด้วยอะ เรายังไม่มีช่องเลย กะว่าจะ ทำเป็นช่อง อะไรอะค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ใหม่ พูดมาเลย นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ใหม่ กะว่าจะมา cast เกมไงตอนแรกอะ แต่คิดว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวกากเกิน ไม่อยากโชว์กากให้ผู้ชมดู ยังไงก็ไม่ได้เป็นคน cast เกมอยู่แล้ว ดวงตาอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้มันดีกว่าหนึ่ง สองสาม